สำหรับเพื่อนๆที่สนใจทัวร์ดูบาสของพวกเรานะคะ อยากจะให้อดใจรออีกนิดเดียวค่ะ เดือนสิงหาคมเดือนหน้านะคะ ตารางออกแน่นอนค่ะ
ปีนี้ขอจัดในซีรีส์ที่เรียกว่า Ultimate นะครับ เพราะว่าจะจัดเต็มให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นคือ Ultimate West แล้วก็ Ultimate East และยังเอาใจน้องๆนักบาสด้วยนะครับ นั่นคือ Hoopers Camp พวกเราจะพาน้องๆทุกคนไปเที่ยวซานฟรานซิสโกแล้วก็ LA ดูบาสสดๆในสนามนะครับ แล้วก็ไปซ้อมบาสกันที่ Sport Academy สนามของโคบี้ไบรอันนะครับที่แต่ก่อนใช้ชื่อว่า Mamba Academy
และสำหรับ Ultimate West นะคะ ก็คือจัดเต็มดูบาสครบทุกสนามเลยนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกก็แน่นอนค่ะ Chase Center บ้านของ Golden State Warriors ขยับมา LA นะคะ ก็ Crypto.com เลยค่ะ บ้านของ LA Lakers นะคะ แล้วก็สนามใหม่เอี่ยมล่าสุดเลยค่ะ Intuit Dome ค่ะ บ้านของ LA Clippers ค่ะ
ในส่วนของ Ultimate East นะครับก็ไม่เบาเหมือนกันครับนั่นคือ TD Garden นะครับบ้านของ Boston Celtics แชมป์ปี 2024 และก็ข้ามมาที่ฟิลาเดลเฟียนะครับก็จะเป็นสนาม Wells Fargo Center ปิดท้ายกันที่สนามขลังที่สุดครับของ NBA นั่นคือ
ค่ะ
Madison Square Garden ของ New York Knicks นั่นเอง
เอาเป็นว่าเที่ยวครบจบดูบาสได้อีกค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากจะร่วมทริปไปกับพวกเรานะคะ ตอนนี้อยากจะแนะนำให้ติดต่อเข้ามาเพื่อทำวีซ่าอเมริกาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสแกน QR code ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตุกันมินเอก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เพื่อนๆแฟนบาสนะคะที่ติดตามข่าวกันมาอย่างใกล้ชิดค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงลุ้นอยู่ค่ะเอมิเน่ว่าจะมีนักกีฬาระดับสตาร์คนใหม่ไหมที่ขอเทรดค่ะ เพราะว่าการที่นักกีฬาขอเทรดในช่วงปิดฤดูกาลแบบนี้นะคะ ข้อดีก็คือนักกีฬาค่ะจะได้มีเวลาเตรียมตัวกับทีมใหม่นะคะ ตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลเลย
อืม
วันนี้เราเลยชวนเอมิเอมาทำนายค่ะ ว่าจะมีนักกีฬาคนไหนที่ขอเทรดอีกบ้าง อาจจะเป็นในฤดูกาลนี้หรืออาจจะเป็นอนาคตอันใกล้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆเรามารอจับตาดูกันค่ะเอมิเนบอกว่ามีทั้งหมด 4 คนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าบาสเกตบอลอยากจะหาซื้อรองเท้านะคะ หรือว่าจะเป็นเสื้อค่ะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไปแวะชมได้เลยค่ะที่ www.hoopstationth.com ค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดด้วยนะคะ 23HORZ ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะได้ลูกบาสไปซ้อมมือที่บ้านค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ถ้ามีลูกบาสสักลูกหนึ่งไว้ซ้อมมือนะคะมิเน่มันเยี่ยมมากเลยค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมคลิกลิงก์ข้างๆนี่เลยนะคะ ก็คือ Spalding ค่ะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปแล้วก็ไปช้อปปิ้งใน Shopee ได้เลยค่ะ และถ้าหากว่าใครอยากจะไปดูบาสเกตบอลที่อเมริกากับพวกเราค่ะ Ultimate Trip ของพวกเรานะคะเพื่อนๆในฤดูกาลหน้าตารางออกเดือนหน้าแล้ว ใครสนใจพร้อมทำวีซ่านะคะ สแกน QR code add friend เข้ามาแล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe หรือกด subscribe กันด้วยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกกันก่อนเลยนะคะแอมิเนเชื่อว่าอย่างไรค่ะ ก็ต้องได้เห็นการเทรดของคนนี้แน่นอน นั่นก็คือเดวินบุ๊กเกอร์ค่ะ ที่เพิ่งต่อสัญญากับ Phoenix Suns เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอะไรอะคะบุ๊กเกอร์นี่อยู่กับซันมาตลอดเลยนะแอมิเน่
ครับคือเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยนะครับเพิ่งต่อสัญญาออกไป 2 ปี 133.3 ล้านเหรียญเป็นสัญญาที่มูลค่าเฉลี่ยต่อปีนะครับมากที่สุดของ NBA ในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยณเวลานี้ในอนาคตน่าจะมีคนแซงอย่างแน่นอนแต่ว่าด้วยสัญญาฉบับนี้เนี่ยจะทำให้ตัวของเดวินบุ๊กเกอร์อยู่กับ Phoenix Suns ครับจนจบฤดูกาลปี 2030 ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดดังนั้นจึงคิดว่าเรายังไม่น่าจะเห็นการขอเทรดนะครับของเดวินบุ๊กเกอร์ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า แต่หลังจากนั้นเนี่ยไม่แน่ครับอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าหลังจากนี้นะครับในช่วง 2-3 ปีข้างหน้าหลังจากนี้เนี่ยทาง Phoenix Suns ยังไม่สามารถเดินหน้าทีมได้อย่างต่อเนื่องนะครับยังคงจบฤดูกาลเป็นทีมที่อยู่ในระดับกลางๆลุ้นเพียงแค่ Play In หรือว่า Play In ยังไม่ได้เลย หรือว่าเต็มที่มากที่สุดคือ Play Off รอบแรกแบบนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่ามันน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงต่อไปครับ ถ้าเกิดเขาเป็นนักกีฬาที่ต้องการคว้าชัยชนะจริงๆ คนแบบนี้ไม่สามารถจะอยู่ร่วมกับทีมแบบนี้ได้ครับ แต่ถ้าตัวของเดวินบุ๊กเกอร์เนี่ยยังคงโอเคกับมูลค่าสัญญาที่มันสูงเหลือเกิน และก็ยังคงคาดหวังในอนาคตต่อไปว่า Phoenix Suns ที่เขารักเนี่ยน่าจะเติมทีม น่าจะเสริมผู้เล่นระดับยูนิคอร์นเข้ามาช่วยทีมของเขาได้ในอนาคตต่อไป เล่นเคียงข้างกับตัวเขาต่อไปแบบนั้นก็อาจจะคงอยู่แบบนี้ต่อไป ซึ่งจริง ๆ แล้วที่ Phoenix Suns ครับมีการเทรดเควินดูแรนต์มีการจบสัญญากับแบรดลีย์บิลอันนั้นเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาเพื่อเดินหน้าต่อไปในช่วงนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ Phoenix Suns เขาทำการที่เทรด KD ไปได้เจเรนกรีนมาได้ดีลอนบรูคมา อันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าผลงานของ 2 คนนี้จะเป็นยังไง ในส่วนของดีลอนบรูคเนี่ยไม่ค่อยน่าจะมีปัญหา เพราะว่าเขาหลักๆ แล้วก็คือการเล่นเกมรับแล้วก็ยิง 3 คะแนนรวมไปถึงป่วนทีมตรงข้าม แต่ในส่วนของเจเรนกรีนเนี่ยแหละ อันนี้เนี่ยเป็นตัวเป้ามากที่แฟนๆบาสอย่างพวกเราต้องจับตาดูนะครับ การเล่นร่วมกันของเจเรนกรีนกับเดวินบุ๊กเกอร์มันจะออกมาเป็นแบบไหน ในส่วนของแบรดลีย์บิลนะครับแม้ว่าตัวของเขาจะจากทีมไปแล้วก็ตามแต่ทาง Phoenix Suns เองก็ยังคงต้องผ่อนจ่ายค่าเหนื่อยของแบรดลีย์บิลต่อไปใน 5 ปีข้างหน้า ไปจนถึงปีฤดูกาล 2030 ครับ ปีปีหนึ่งเนี่ยก็ 19 กว่าล้านเหรียญนะครับ มันไม่ใช่มูลค่าที่น้อย มันยังคงมาบั่นทอนความยืดหยุ่นทางการเงินในการหานักกีฬาระยะยาวของทีมพวกเขาต่อไป จุดเหล่านี้เนี่ยแหละครับ ก็เลยรู้สึกว่าในอนาคตเราน่าจะมีโอกาสได้เห็นเดวินบุ๊กเกอร์ขอทีม Phoenix Suns เทรดตัวของเขาไปอยู่กับทีมที่มีโอกาสมากกว่านี้ครับ
แต่ว่ามูลค่าสัญญาของบุ๊กเกอร์เนี่ยก็สูงมากจริงๆนะคะเอมิเน่ทีมที่ร่วมเทรดด้วยเนี่ยตัวเอียงเลยค่ะ
จริง
อาจจะต้องมีการเทรดร่วมกัน
ใช่
3-4 ทีมเลยทีเดียวค่ะ หรือไม่ก็มีการ buy out นะคะ แล้วก็ผ่อนจ่ายแบบบิลก็เป็นไปได้เลยค่ะ
ใช่
ทีนี้เราขยับไปดูคนต่อไปเลยนะคะ คนที่ 2 ค่ะเอมิเน่คิดว่าเป็นลาวรี่มัคคเนนของยูทาห์แจ๊สนะคะ เพราะอะไรคะแต่ว่าของมัคคเนนเนี่ยเราก็ได้ยินข่าวเยอะเหมือนกันนะคะเอมิเน่
ในส่วนของลารีมัคคเนนเนี่ยนะครับตัวของเขาก็เพิ่งตกลงสัญญากับยูทาห์แจ๊สไปในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เรียกว่า renegotiation and extension นะครับเป็นการเพิ่มเงินเข้าไปในสัญญาเก่าปีสุดท้าย แล้วก็อัดเงินใหม่เข้าไป มูลค่าก็คือจบอยู่ที่ 4 ปี 195.8 ล้านเหรียญ แน่นอนครับว่าตัวของลารีมัคคเนนเนี่ยค่อนข้างแฮปปี้มาก เพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าทางยูทาห์แจ๊สเห็นค่าความสำคัญของตัวเขา แตกต่างกับสมัยที่อยู่กับชิคาโกบูลส์มาก ทางทีมปฏิบัติตัวของเขาเนี่ยเหมือนเป็นหนึ่งในพลังอนาคตตัวหลักของทีมต่อไปยาวๆ แต่เพื่อนๆลองดูนะครับหลังจากที่ตัวของเขาตกลงสัญญากับยูทาห์แจ๊สเนี่ยกระบวนการสร้างทีมของยูทาห์แจ๊สเนี่ยเริ่มมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยมันยังไม่นิ่งเลย มันยังดูไม่มีความลงตัวมันยังต้องทำอะไรอีกตั้งเยอะเลยนะครับเรายังคงเห็นกระแสข่าวการเทรดของผู้เล่นยูทาห์แจ๊สกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างวอลเกอร์เคสเลอร์ในปัจจุบันตอนนี้ หรือว่าจะเป็นอย่างจอร์แดนคลาร์กสันที่ก่อนหน้านี้ก็พยายามมองหาการเทรด แต่สุดท้ายก็ยังเทรดไม่ได้ แล้วก็ต้องจบสัญญาเป็นการ buy out จอร์แดนคลาร์กสันก็ไปเป็นผู้เล่นของนิวยอร์กนิกส์เป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าทางทีมยูทาห์แจ๊สเองต้องการเปิดพื้นที่จำนวนนาทีในการลงสนามให้กับน้องๆในทีมนะครับ และยังรวมผู้เล่นที่เพิ่ง draft เข้ามาในปีนี้ด้วยอย่างเอสเบลลี่รวมไปถึงวอลเตอร์เครตันจูเนียร์คือเหมือนกับยูทาห์แจ๊สเนี่ยยังคงเดินหน้ากระบวนการสร้างทีมของพวกเขายังคงต้องพัฒนานักกีฬาอายุน้อยของทีมต่อไป มันเหมือนยังไม่มีที่สิ้นสุด และเพื่อนๆลองดู rotation ของพวกเขาในปัจจุบันตอนนี้นะครับการใช้งานผู้เล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างคายฟิลิปพาวสกี้หรือว่าจะเป็นเทเลอร์เฮนริกรวมถึงคีออนเทจอชและยังมีไอเซโคเลียอีกคนหนึ่งนะครับดังนั้นไม่มีทางเลยที่ยูทาห์แจ๊สจะมีลุ้นอะไรใดๆได้ในช่วงหลายปีข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็น play-in ไม่ต้องไปพูดถึง play off เลยนะครับยากจริงๆ และถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะถ้าเกิดตัวของรารีมัคคาเนนเขาเสียดายพลังในการเล่นของตัวเขาเนี่ยศักยภาพในการเล่นต่างๆ มันน่าเสียดายนะครับตัวของรารีมัคคาเนนเองเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่กับทีมที่มีลุ้นแชมป์มีลุ้นเพลย์ออฟลึกๆเนี่ยเขาสามารถเป็น option 3 ได้แบบอย่างดีเลยนะสบายๆเลย หรือว่าจะเป็น option 4 ก็ทำได้ เป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่สามารถยิงวงนอกได้ สามารถทะลวงวงในได้มีประโยชน์มากๆ ดังนั้นทางทีมยูทาห์แจ๊สเองเนี่ยถ้าเกิดมองในจุดนี้นะมองว่าการพัฒนาของทีมพวกเขาเนี่ยการเดินหน้าทีมของพวกเขามันยังไม่นิ่ง มันไม่ตรงกับไทม์ไลน์ของลารีมัคคาเนนละ ถ้าเกิดเทรดลารีมัคคาเนนได้จริงๆ และได้สิทธิ์ draft รอบแรก หรือว่านักกีฬาอายุน้อยสามารถเอาไปพัฒนาได้จริง ๆ มันอาจจะเหมาะกับทีมของพวกเขามากกว่า มันอาจจะกลายเป็นความลงตัว มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่ทางลารีมัคคาเนนเอง แล้วก็ทางยูทาห์แจ๊สพูดคุยกัน แล้วก็หาทางออกว่าถ้าเกิดเทรดไปอยู่กับทีมนี้นะ การเล่นของตัวเขาน่าจะมีอนาคตมากกว่า น่าจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า ถ้าเกิดอยู่กับยูทาห์แจ๊สต่อไป ซึ่งยูทาห์แจ๊สเองก็ไม่ต้องมานั่งแบกสัญญามหาศาลของรารีมัคคาเนนเอง
ค่ะ
จึงเชื่อเหลือเกินว่ารารีมัคคาเนนมีโอกาสครับที่จะเป็น star อีกคนหนึ่งที่จะอาจจะมีการเทรดก็เป็นไปได้
อืม หวังว่าถ้าถึงเวลานั้นนะคะ ถ้าจะต้องมีการเทรดจริงๆในยูทาห์แจ๊สจะไม่เรียกร้องอะไรมากมายอีกนะคะ ถึงเวลาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ลงตัวอีก แล้วก็ต้องจบที่การ buy out แบบจอร์แดนคลาร์กสันอีกค่ะ ทีนี้เราไปต่อกันที่คนต่อไปคนที่ 3 นะคะเพื่อนๆยังไม่ใช่เลบรอนเจมส์ค่ะ คนนี้เป็นนักกีฬาที่ตูนเพิ่งเจอในงาน Rising Star Invitational นะคะ นั่นก็คือโดเมนทัสซาโบนิสค่ะ แอดมินได้เชื่อว่าในอนาคตเนี่ยอันใกล้เลยแหละ จะต้องมีการขอเทรดแน่นอน ถึงว่านะคะ ตอนที่ตูนสัมภาษณ์ถามถึง Sacramento Kings ดูเหมือนซาโบนิสก็แบบตอบแบบว่าเกรงใจเกรงใจอะค่ะ
ก่อนที่จะไปพูดถึงซาโบนิสเนี่ยนะครับอยากจะขอพูดถึงเลบรอนเจมส์สักนิดหนึ่งที่ไม่ได้เอาตัวของเลบรอนเจมส์มาอยู่ใน list นี้เนี่ยนะครับมันเป็นเพราะว่าส่วนตัวมองว่าการเทรดของเลบรอนเจมส์มันเป็นการเทรดที่ค่อนข้างยากมากเลยถ้าเกิดจะเกิดขึ้นก่อนเปิดฤดูกาลที่จะถึงนี้แม้ว่าจะมีกระแสข่าวมากมายก็ตามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทีมไหนก็แล้วแต่ที่เทรดเลบรอนเจมส์ไปเนี่ยเอียงเลยนะครับเพราะว่ามูลค่าสัญญาของเลบรอนเจมส์ก็ค่อนข้างสูงถ้าเกิดเป็นการเทรดแบบ 4-5 ทีมดึงเข้ามาร่วมกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากและการเทรดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องเป็นการเทรดที่ตัวของเลบรอนเจมส์เองเขาก็ happy และก็ต้องการจะไป มันจะต้องเป็นการพูดคุยที่ลงตัวนะครับ เพราะว่าตัวของเลบรอนเจมส์มีสิทธิ์ no trade clause เขาสามารถปฏิเสธทุกการเทรดได้ถ้าเกิดเขาไม่แฮปปี้ดังนั้นถ้าสมมติว่าเทรดไปแล้ว LA Lakers ได้ประโยชน์ก็จริง แต่ตัวของเลบรอนเจมส์ไม่แฮปปี้มันก็จะไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวของเลบรอนเจมส์เขาแฮปปี้แล้ว LA Lakers เสียประโยชน์มากจนเกินไปเขาก็คงไม่พร้อมเหมือนกัน ดังนั้นมันจึงเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวของเลบรอนเจมส์ตลอดชีวิตการเล่น NBA ตัวของเขาเนี่ยเรียกว่า honor สัญญาของตัวเองมากนะครับ เล่นจนจบสัญญาทุกครั้งไม่เคยเทรดกลางฤดูกาลไม่เคยเทรดก่อนจะเปิดฤดูกาลดังนั้นยังคงเชื่อเหลือเกินนะครับว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นเลบรอนเจมส์ในยูนิฟอร์มของ LA Lakers จนจบฤดูกาลหลังจากจบฤดูกาลค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
พูดแล้วนะเห็นจริงๆนะ
แต่ใช่ฮะแต่ในส่วนของโดเมนทัสซาโบนิสเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่ Sacramento Kings เสียดีแอรอนฟ็อกซ์ไปเนี่ยเชื่อว่าเพื่อนๆก็ต้องได้ยินกระแสข่าว ว่าตัวของเขาเนี่ยอยากจะขอพูดคุยกับทางฝ่ายบริหารว่าจะเดินหน้าต่อแบบไหน จะยังคงสร้างทีมเพื่อต้องการลุ้นแชมป์หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ตัวของโดเมนทัสซาโบนิสเขาต้องการ แต่หลังจากนั้นเนี่ยกระแสข่าวก็เงียบไป จนกระทั่งพวกเราสองคนมาเจอเขาที่งานสิงคโปร์เนี่ยแหละครับแต่ถ้าเกิดถามว่าตัวของซาโบนิสเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถประสบความสำเร็จแล้วก็ชนะจริงๆกับ Sacramento Kings หรือเปล่า เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆก็คิดเหมือนกันว่าไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย
อืม
เพราะว่า Sacramento Kings ถือว่าเป็นองค์กรที่ไม่น่าจะสร้างความสำเร็จให้กับซาโบนิสได้อย่างที่ตัวของเขาคาดหวัง หลายต่อหลายครั้งนะครับเราเห็น Sacramento Kings กำลังมาดีๆเลยกำลังสร้างทีมมาดีๆเลย และสุดท้ายมันก็ร่วงลงไปอีก มันก็ต้องมาเริ่มกันใหม่ มันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดตั้งแต่ในยุคต้น 2000 จนสุดท้ายเนี่ยโอ้โหห่างเพลย์ออฟไป 16 ปีติดนะครับเพิ่งมาเข้าเพลย์ออฟได้เมื่อก่อนหน้านี้ครับแล้วก็มาไล่โค้ชออกไปอีกทีมของพวกเขาเนี่ยเคยมียอดการนะครับอย่างไทริสแฮร์ริเบอร์ตันแล้วก็เทรดตัวของเขาไป แต่ตอนนั้นเนี่ยเข้าใจได้ว่าเทรดไปเพื่อเอาโดมันทัสซาโบนิสมา แล้วก็เลือกดีแอรอนฟ็อกซ์แต่สุดท้ายไปไปมาๆก็เก็บดีแอรอนฟ็อกซ์ไม่อยู่อีก นี่แหละครับ มันถึงเป็นสิ่งที่รู้สึกว่า โอ้โห มันแปลกมากเลยองค์กรนี้ เท่านั้นยังไม่พอเราเห็นพวกเขาเติมเอาเดมาเดโรซานเข้ามาใช่ไหมแล้วก็ยังเติมเอาแซคลาวินเข้ามาอีกทั้งที่ก็เห็นอยู่ว่าเดมาเดโรซานกับแซคลาวินที่เล่นกับชิคาโกบูลส์เนี่ยมันไม่ได้ลงตัวขนาดนั้นก็เอามาร่วมกันอีกที่
อืม ค่ะ
Sacramento Kings ยังไม่รู้เลยว่าในอนาคตจะไปเอาผู้เล่นคนไหนของ Chicago Bulls มาร่วมทีมอีก เหมือนเป็นสาขา 2 มันแปลกมากๆเลยนะครับ จนถึงตอนนี้เรายังไม่แน่ใจเลยนะครับว่า Kings จะใช้ใครเป็น point guard ตัวจริง
อืม
เพราะว่ามาลีกมังเดวินคาร์เตอร์พวกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ point guard ธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นจึงรู้สึกว่าซาโบนิสเนี่ยถ้าเกิดต้องการประสบความสำเร็จจริง ๆ ทีมนี้ไม่น่าจะใช่คำตอบ เราน่าจะเห็นการขอเทรดของตัวเขาในอนาคตก็เป็นไปได้ครับ
ใช่ เพราะว่าตอนที่ตุนมีโอกาสได้สัมภาษณ์เขานะคะ ตุนก็อยากรู้จริงๆว่าความคาดหวังของซาโบนิสเนี่ยกับ Sacramento Kings ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เป็นอย่างไร คือจริงๆก็อยากจะฟังอยู่เหมือนกันว่าเขาจะตอบว่าอย่างไร แต่เขาก็ตอบดีค่ะ เขาบอกว่าสิ่งที่เขาคาดหวังคืออยากจะให้ Sacramento Kings จะเข้าสู่ Playoff อีกครั้งหนึ่งแต่ดูแววตาแล้วดูแววตาแบบไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่เลยค่ะมิเน่แล้วเวลาตอบเนี่ยก็ตอบเสียงค่อยๆค่ะ จริงๆแล้วในใจเขาอาจจะคิดอยู่ก็ได้ว่าถ้าเกิดมีโอกาสไปเทรดไปทีมอื่นเนี่ยเขาก็คงอยากจะไป
เป็นไปได้
จริงๆแล้วนอกรอบอะเราก็อยากจะเข้าไปถามเขานะ แต่ว่า
ไม่กล้า
ก็แบบไม่กล้าถาม ทีนี้เราไปปิดท้ายกับนักกีฬาที่เพื่อนๆจับตามองค่ะ คนที่เอ็นบีเอบอกว่าน่าจะมีการขอเทรดค่ะ นั่นก็คือยานิสอันเทโตคุมโปนะคะพญากวางแห่งมิลวอกกี้บัคส์ค่ะเอมิเน่
ยานิสเนี่ยนะครับกำลังจะเข้าสัญญาปีแรกที่เขาเพิ่งต่อไปก่อนหน้านี้นะครับนั่นคือ 3 ปี 175.3 ล้านเหรียญแน่นอนครับว่าทางทีม Milwaukee Bucks เนี่ยพยายามทำทุกทางทำทุกวิธีจริงๆนะครับที่จะต้องการให้ยานิสเนี่ยเขามีความสุข แล้วก็เห็นการเดินหน้าของทีมว่าพยายามสร้างทีมไปสู่ความสำเร็จนะก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปนะครับเราเห็นเขาเทรดเอาจรูฮอลิเดย์มาร่วมทีม แล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ได้ พออยู่ต่อไปจรูชักไม่ใช่คำตอบแล้วเขารู้สึกว่าทีมต้องการการเล่นเกมบุก ก็มีการเทรดจรูไปแล้วก็เอาเดมเข้ามาเรียกว่าทำทุกอย่างจริงๆนะครับแต่พอเดมเข้ามาเนี่ยสองคนนี้เล่นร่วมกันแล้วยังไม่ค่อยลงตัวเพราะว่าส่วนหนึ่งก็เจออาการบาดเจ็บต่างคนต่างบาดเจ็บสลับกันบาดเจ็บพอเข้าเพลย์ออฟแล้วก็เจ็บมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จระหว่างทางเราเห็นว่าคริสมิลตันไม่ค่อยดีและเริ่มโรยเริ่มช้าและต้องการความเร็วต้องการความปราดเปรียวเขาก็ไปเอาคาคูสมาเข้ามาแต่ก็ยังไม่ลงตัวอีกคาคูสมาก็ฟอร์มตกเหลือเกินล่าสุดครับมีการ waive สัญญาของเดมทุกคนทราบกันดีเพื่อจะเปิดความยืดหยุ่นทางการเงินของทีมนะครับแล้วก็ไปเอาไมล์สเทอร์เนอร์เข้ามาร่วมทีมเนี่ยแหละครับถึงบอกว่าเพื่อนๆก็ต้องชื่นชมฝ่ายบริหารของ Milwaukee Bucks นะพวกเขาไม่เคยอยู่เฉยเลยอ่ะต้องการให้ยานิสเนี่ย happy แล้วก็อยู่กับทีมต่อไปทำทุกวิถีทางจริงๆแต่การที่ได้ไมล์สเทอร์เนอร์เข้ามาการที่ปรับทัพเสริมทีมจนถึงตอนนี้เนี่ย มันคือคำตอบให้กับยานิสแล้วหรือเปล่ามันคือคำตอบสุดท้ายหรือยังที่ทำให้ Milwaukee Bucks ประสบความสำเร็จมันมากพอจริงๆหรือเปล่าที่จะทำให้ทีม Milwaukee Bucks เนี่ยมีลุ้นแชมป์เชื่อว่าเพื่อนๆก็คิดไม่ต่างกันนะครับว่ามันยากจริงๆแม้ว่าในฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้เนี่ยทางเซลติกส์เองก็ขาดเจสันเททัมเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บเอ็นร้อยหวายเหมือนกับไทริสแฮร์ริเบอร์ตันของเพเซอร์สสองทีมนี้เนี่ยหายไปปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าเปิดโอกาสนะครับให้ทางฝั่งตะวันออกเนี่ยมีโอกาสลุ้นหลายต่อหลายทีมเลยแต่หลักๆสุดท้ายแล้วเนี่ยแฟนๆก็ยังไม่คาดคิดว่า Milwaukee Bucks จะมีลุ้นหลายๆคนก็ยังคงมองว่าเป็น New York Knicks เป็น Cleveland Cavaliers แบบนี้มากกว่าในส่วนของ Milwaukee Bucks เนี่ยเจอกับ Orlando Magic เจอกับ Detroit Pistons เจอกับ Sixers เนี่ยยังลำบากเลยในซีรีส์ Playoff 7 เกม มันก็เลยทำให้ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับรวมไปถึงบรรดาสื่อและก็ฝ่ายบริหารหลายต่อหลายทีมใน NBA ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยยังคงจับตาดูอยู่แม้ว่าก่อนหน้านี้ตัวของยานิสเนี่ยจะไปไลฟ์นะครับกับ iShowSpeed และเขาก็บอกว่าเขา happy นะและเขาก็รักมิลวอกกี้มากเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาตัวของเขาจะอยู่หรือเปล่าเขาก็บอกเขาน่าจะอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวมาดูกันแต่ทุกคนก็ยังจับตาดูต่อไปนะครับเพราะเขายังคงเชื่อว่าศักยภาพอย่างยานิสเนี่ยอยู่กับทีมที่มันไม่ได้มีโอกาสจะลุ้นแชมป์แบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเดินหน้าต่อไปกันได้นานเมื่อวานเพิ่งเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทางนิวยอร์กนิกส์เนี่ยส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้ต่อสัญญาให้กับมิเคลบริดจิตเนี่ยก็เป็นเพราะว่าดูสถานการณ์ของยานิสเนี่ยแหละถ้าเกิดยานิสขอเทรดปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าในแพ็กเกจจะต้องมีมิเคลบริดจิตอย่างแน่นอนเพราะถ้าเกิดเซ็นสัญญาไปแล้วจะไม่สามารถเทรดมิเคลบริดจิตได้ไม่ได้แตกต่างกับทาง
ค่ะ อืม
Golden State Warriors นะครับที่ยังไม่ได้เซ็นโจนาธานคูมิงกาตอนนี้เนี่ยปวดหัวกันเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดสมมุติว่ายานิสขอเทรดปุ๊บเนี่ยจัดการเลยเทรดคูมิงกาทันทีเช่นเดียวกันสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันยังคลุมเครืออยู่ฝ่ายบริหารเองบรรดาสื่อเขาถึงจับตาดูตัวของยานิสถือว่าเป็นนักกีฬาที่ทรงประสิทธิภาพและศักยภาพสูงมากๆนะครับโดยเฉพาะการโจมตีวงในช่วงเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้เนี่ยเขากำลังจะอายุ
อืม อืม
31 ปี แต่เชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีศักยภาพมีพลังในการต่อสู้ลักษณะแบบที่พวกเราเห็นน่ากลัวแบบนี้เนี่ยอย่างน้อยๆอีก 3 ปีสบายๆ ยังไงก็ต้องเป็นตัวเป้าต่อไป เปิดฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้ยังคงใส่ยูนิฟอร์มของ Milwaukee Bucks ไม่เป็นไร ช่วงก่อนเส้นตายการเทรดเชื่อว่าจะต้องมีกระแสข่าวอีก จบฤดูกาลหน้าถ้าเกิดยังคงต้องมีกระแสข่าวต่อไป ตราบใดที่ทาง Milwaukee Bucks นะครับยังคงไม่สามารถที่จะเดินหน้าสร้างทีมที่เรารู้สึกนะให้แฟนๆบาสอย่างพวกเรารู้สึกว่าพวกเขามีลุ้นแชมป์จริงๆเนี่ย โอกาสที่ยานิสจะขอเทรดก็ยังคงสูงต่อไปครับ
เราเคยได้ยินนะคะเควินการ์เน็ตให้สัมภาษณ์ค่ะ บอกว่าเขาน่าจะขอเทรดออกจากทีวูฟเนี่ยมาเซลติกให้ไวกว่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาในช่วง prime ของเขา ไม่งั้นเขาควรจะคว้าแชมป์ได้หลายแชมป์กว่านั้นแน่ๆเลยค่ะ
ถูกต้อง
ยานิสนะคะก็คือนักกีฬาที่เคยคว้าแชมป์ให้กับ Milwaukee Bucks มาแล้ว ถ้าหากว่าตัวของเขาจะขอเทรดเนี่ยตูนเชื่อว่าแฟนๆ น่าจะเข้าใจค่ะแล้วสำหรับในแง่มุมของ
ถูก
Milwaukee Bucks แล้วอะถ้าเกิดไม่สามารถสร้างทีมไปจนถึงแชมป์ได้จริงๆนะการที่เทรดยานิสไประเบิดทีมได้นักกีฬาใหม่เข้ามา แล้วก็ได้สิทธิ์ draft รอบแรกอะไรสิทธิ์เข้ามาแบบนี้ มันดูแล้วน่าจะมีลุ้นมากกว่าไหมคะไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างนะคะและนี่ก็คือ
ใช่
4 นักกีฬาค่ะที่เอมินเอคิดว่าเราน่าจะได้เห็นนักกีฬาระดับสตาร์เหล่านี้ขอเทรดในอนาคตค่ะ เรามารอดูกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เพื่อนๆคิดอย่างไรคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ